ค่ะเจี๊ยบค่ะ วันนี้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Asia Morning นะคะ รายการของเราก็เป็นสารคดีที่พาทุกท่านไปชมนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ไหนสวยๆ มีของรับประทานอะไรอร่อยๆ เดี๋ยวกลับมาเจอกับเราภายในรายการได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่รายการ Asia Morning นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้พาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวหลากหลายสถานที่มาก ไม่ว่าจะเป็นการแห่ดาวที่ท่าแร่ หรือว่าจะเป็นเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลุย จันทสาโล และอาทิตย์นี้นะคะท่านผู้ชม ไอก็พาท่านผู้ชมมาที่จิมทอมสันฟาร์ม และก็หมู่บ้านอีสาน รวมถึงไปดูการทอผ้าไหมแบบพื้นบ้านนะคะ ยังไงไอขอส่งต่อให้คุณจริยาธรผู้ช่วยผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาค่ะ เราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับจุดที่ท่านยืนอยู่ในที่นี้นะครับก็คือ ทุ่งคอสมอสแล้วก็ทุ่งทานตะวันนะครับอยู่ในจิมทอมสันฟาร์มนะครับอยู่ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในบริเวณแห่งนี้นะครับจะมีจุดน่าสนใจทั้งหมด4จุดด้วยกันนะครับจุดแรกนะครับนั่นก็คือทุ่งปอเทือง นะฮะจุดที่เรายืนอยู่นี่คือจุดที่2นะครับถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปชมหมู่บ้านอีสานซึ่งในภายในหมู่บ้านอีสานเนี่ยจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่า จะเป็นในเรื่องของการสาธิตการทอผ้าไหมนะครับในเรื่องของการแสดงเรื่องดนตรีอีสานนะครับแล้วก็แสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของอีสานในบ้านเรือน ทรงอีสานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือนโข่งเรือนไฟเรือนนอนต่างๆนะครับแล้วก็ในโซนสุดท้ายนะครับก็คือโซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ ที่นี่นั่นก็คือผักปลอดสารพิษนะครับแล้วก็ผ้าไหมแล้วก็พวกดอกไม้ดอกประดับไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับทั้งสี่แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจที่จะเข้าชมในพื้นที่นี้นะครับผู้ใหญ่ก็อัตราเข้าชมนะครับท่านละ100บาทนะครับถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็เด็กๆนะครับก็ท่านละ50บาทนะครับแต่ว่าถ้าติดต่อมาเป็นหมู่คณะก็จะได้ในราคาพิเศษครับแล้วก็การจัดงานในครั้งนี้นะครับ จะมีไปจนถึงวันที่8มกราคม2555นี้ครับยังไงขอเรียนเชิญนะครับถ้าหากมีโอกาสแวะเวียนมาทางจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะจิมทอมสันฟาร์มแห่งนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจในเรื่องของการเกษตรผักปลอดสารพิษต่างๆนะครับ
Where you can hear a country song from far, and someone plays a honky-tonk guitar, where all the lights will go out one by one. The people join the song, and the wind takes it away.
เรามาจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์นะคะ วันนี้พวกเราอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 5 ค่ะ มาจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ค่ะ วันนี้ดิฉันมาเที่ยวไร่จิมทอมสันค่ะ มาทัศนศึกษากันค่ะ
ก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เพราะที่เนี่ยสวยงามมากค่ะ เป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยอะค่ะ เพราะมีทั้งดอกไม้ทุ่งหญ้าสวยงามจริงๆค่ะ
อากาศดีด้วยนะคะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาด้วยกันนะคะ
ช่วงนี้ก็กำลังหนาว อากาศก็เย็นๆสบายเหมือนอยู่ในห้องแอร์แล้วค่ะ ไม่ร้อนค่ะ
ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือแปลงนาสาธิตนะครับซึ่ง ในช่วงฤดูการทำนานะฮะทางจิมทอมสันฟาร์มแห่งนี้ก็จะมีการ สาธิตในการเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ สายพันธุ์ต่างๆเอามาเพื่อทดลองปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับผลิตผลที่อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับข้าวเนี่ยก็จะไปแปรรูปมาเป็นข้าวสารเพื่อที่จะจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวในรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าเห็นไกลๆลิบๆนั่นนะฮะก็คือจะเป็นหมู่บ้านของอีสานนะครับก่อนที่จะถึงหมู่บ้านของอีสานเนี่ยนะฮะก็จะมีควายอยู่2ตัวนั่นก็บุญหลายกับบุญล้นนะฮะซึ่งเป็นควายประจำที่ใช้ในการไถนาแล้วก็ใช้ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแห่งนี้ด้วยนะครับ
ต้อนรับสู่ครับส่วนของบ้านโคราชนะครับเป็นบ้านของนางสาหร่ายซึ่งมีอายุ100 กว่าปีนะครับ บ้านของนางสาหร่ายนี่ก็คือเป็นบ้านของลักษณะนะครับ ที่เป็นลักษณะของเรือนของโคราชเป็นสถาปัตย์ของโคราชนะครับที่สังเกตของโคราชก็คือจะสังเกตได้จากจั่วนะครับจะคล้ายทางอยุธยานะครับถ้าเป็นบ้านอีสานก็จะเป็น จั่วก็จะแป้นลงมาครับอันนี้หลังนี้ก็จะเป็นจุดที่เรามา สร้างในจุดนี้ตรงที่จุดชมวิวเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ มาถ่ายรูปที่ดอกไม้เสร็จแล้วก็จะได้ถ่ายรูปกับบ้านไปด้วยครับแล้วเรายังมีหมู่บ้านอีสานที่จำลองภาพของทั้งหมดทั้งวิถีชีวิต ของคนอีสานและอาชีพแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมอีกครับ นี่นะครับเฮือนนางแตงอ่อนนะครับที่ว่าอายุ170ปี ฝาปรือที่ทำนะครับอายุ ได้ยาวนานนะครับเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำออกมานะครับ อันนี้คือถ้าเรียกของคนโคราชจะเรียกว่าเสวียนก็คือยุ้งข้าวนะครับ ยุ้งข้าว ของมีหลายแบบอันนี้คือทำจากไม้ไผ่แล้วก็ใช้มูลของโคหรือกระบือนะครับ มา ผสมกันแล้วก็มาปัก อายุนี่ก็ 70-80 ปีนะครับที่ความทนทานของมันครับแล้วผมจะพามาในกระบวนการของการผลิตข้าวอินทรีย์หรือข้าวการผลิตข้าวตั้งแต่โบราณเราก็จะมีสมัยก่อนเขาจะมีเรื่องครกกระเดื่องนะครับ ครกกระเดื่องก็คือการตำนะครับ การตำเอาข้าว เอาได้จากข้าวเปลือกมาเสร็จแล้วก็มาตำในส่วนนี้ครับ ถ้าขั้นตอนขั้นแรกนี่เราก็จะ ตีข้าวก่อนนะครับ การตีข้าวก็ ในส่วน บางที่ก็จะตีในลานถ้าตีในทุ่งนาเนี่ยเราจะใช้ เนี่ยครับสารด้วยไม้ไผ่นะครับไปตีในทุ่งนาเพื่อไม่ ให้สะดวกในการที่จะเก็บข้าวไม่กระจายนะครับนี่คือ หลังจาก วิวัฒนาการมาเสร็จเนื่องจากการตำด้วยครกกระเดื่องเนี่ยอาจจะทำให้ข้าวแตกเราก็เลยมีการสีข้าวแบบใช้ หมุนนะครับเนี่ยตามเนี่ยครับ นะสามารถออกกำลังกายได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็ หลังจากสีข้าวเสร็จนะครับก็จะแยกเม็ดเมล็ดข้าวนะครับระหว่างแกบ นะครับอันนี้ในส่วนที่อยู่อย่างนี้ครับนะครับเราก็จะนำไป ฝัดนะครับ นี่ครับเชิญทางนี้ครับ ฝัดให้ชมหน่อยครับ <laughs> นี่ขั้นตอนการฝัดข้าวนะครับ
One last kiss, one last kiss, give me one last kiss. Oh, one last.
ครับ ครับนี่มันก็จะมีนี่ครับนี่อันนี้ข้าวที่ อันนี้เรียกข้าวว่าอะไรครับ
อันนี้ข้าวกล้องหอมมะลิสีมือครับผม
นี่สีมือครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนเลยครับผมของบริษัทนะครับที่สีมือให้เห็นกันชัดๆเลยครับผม ตัวนี้ครับผม
อันนี้แต่ละชนิดแต่ละชนิดนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ
ครับชนิดแรกเลยครับเป็นข้าวกล้องเหนียวดำนะครับผม นี่เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับเป็นข้าวเหนียวดำนะครับรองลงมาก็จะเป็นข้าวกล้องมะลิขาวครับผมข้าวกล้องมะลิครับผม หลังต่อมาก็จะเป็นข้าวเหนียวขาวนะครับผม และถัดมาก็จะเป็นนะครับข้าวเหนียวดำซ้อมมือนะครับผม และตัวนี้ครับเป็นพันธุ์ที่ขายดีที่สุดก็คือเป็นข้าวกล้องหอมมะลิ105นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นข้าวกล้องหอมมะลิแดงนะครับผมถัดมาก็จะเป็นข้าวกล้องหอมนิล และตัวนี้นะครับเป็นข้าวกล้อง3สีคือนำ3สายพันธุ์มารวมกันนะครับผมถัดมาก็จะเป็นจมูกข้าวนะครับเป็นจมูกข้าวที่ขายดีมากครับผม
อันนี้คือการแพ็คแบบสุญญากาศนะครับนี่ครับที่สุญญากาศแล้วถ้าเกิดท่านซื้อเนี่ยเราก็จะนะครับมีถุงในส่วนนะ
อย่าง 20 บาทเลยครับ
ครับ ข้าวกล้องนี่ถุงละ
40 บาทครับผม
ครับ 40 บาท
ถุงอีกใบละ20 บาทรวมแล้วเป็น60 บาทต่อแพ็คนะครับผม
ครับผม
ซึ่งเป็นของฝากได้ครับ
ประเพณีของคนอีสานนะครับก็จะมีอันนี้คือการสรงน้ำพระนะครับ อีสานก็จะเรียกว่าฮงฮดนะครับ หมายความว่าในฮีตเดือน 5ก็คือประเพณีสงกรานต์เนี่ยก็จะนำพระพุทธรูปมา ให้สรงน้ำพระกันในอดีตของคนอีสานเนี่ยก็จะ เราก็จะไม่ประสงค์โดยตรงกับพระเลยนะครับเราก็จะสงจาก ขึ้นไปนะครับทดลองดูนะครับ เราก็ ตักน้ำนะครับสรงน้ำพระนะครับ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับก็คืออาชีพทำเครื่องดนตรีของอีสานนะครับจะเห็นว่าเราก็จะมีการ จัดของหมู่บ้านที่ทำพิณแคนอีสานมาแล้วก็มีของเล่นมาจำหน่ายนะครับ นะ อันนี้เป็น ครับ เป็น ช่างที่ ทำเครื่องดนตรีจาก จังหวัด นครพนมนะครับ ลงบ้านอะไรนะบ้าน
ท่าเรือครับ
ท่าเรือครับอันนี้คือบ้านท่าเรือนะครับ
อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม
อันนี้คือ โบสถ์นะครับ
อันนี้แคน
อันนี้แคนนะครับ
อันนี้ปี
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่บ้านอีสานนะครับ บ้านแห่งศิลปะวัฒนธรรมพื้นอีสานนะครับ ต่อไปนะครับผมนี่คือบ้านภูไทย ซึ่งคนอีสานเนี่ยนะครับก็จะผูกพันเกี่ยวกับการสร้างบ้านธรรมชาตินะครับ สิ่งหนึ่งที่ เกี่ยวกับการอีสานก็คือดนตรีอีสานนะครับ
ครับ
ครับแค้นที่พอเป้านี่เอิ้นว่าแค้นนี่อย่างครับ
แค้นเพิ่นเอิ้นว่าแค้นซี่ครับคีซี่
แคนฮีซี่แคนแปดนะพอเนาะ
ครับครับแค้นแปด
ครับแคนอันนี้นะครับจะเป็นแคนแปดที่เรียกแคนแปดเพราะว่าอย่างครับพอครับอยากให้เอิ้นว่าแคนแปดครับ
แปดกะนับแค่
อ๋
แปด
อ
แค่แปด
เป็นคู่นะครับเป็นคู่นะครับท่านใดที่สงสัยว่าทำไมมี
คู่
คือครับนะครับนี่คือ สวนสาระหรือป่าที่เราจัดไว้สำหรับ มาทานอาหารอีสานนะครับนะท่านสามารถนั่ง มีอาหารอีสานจำหน่ายหลากหลายที่สามารถทานได้นะครับในส่วนของนี้ก็จะมี เช่น ลาบน้ำตกไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำนะครับ นี่ครับ
5 4 3
อันนี้ขนมจีนนะครับโคราชนะครับนะ มีน้ำอะไรบ้างครับ น้ำยาป่า
กะทิปลา
กะทิปลา
แล้วก็กะทิไก่ค่ะ
กะทิไก่ครับอร่อยมากครับนี่ถ้ามาโคราชต้องทานขนมจีนครับ ครับอันนี้ไม่เป็นไรครับตามสบายเลยอันนี้เป็น ส้มตำ มีไข่ต้มนะครับมีแคบหมูนะครับไทยอีสานนะครับอาหารไทยอีสาน นะครับ
แซ่บบอก
แซ่บ
แซ่บแห้งนะคะ
แซ่บ
นี่อะไรนะ
ผัดหมี่โคราชนะครับผัดหมี่โคราชกับไก่ย่างนะครับข้าวเหนียวนะครับผัดหมี่โคราชนะครับ ครับเราจะพามาดูวงจรของชีวิตไหมนะครับ นี้ ไหมจะมีชีวิตวงจรอยู่ประมาณ45วันจากเริ่มจากไข่ไหมก่อนครับ หลังจากไข่ไหมเนี่ยครับใช้เวลา10วัน นะครับจะฟักตัวในวันที่11หลังจากฟักตัววันที่11แล้วก็วันเริ่มวันแรกก็จะเป็นหนอนไหมนะครับที่ฟักตัวเล็กขนาดนี้ครับ ก็จะไล่เป็นวัย1วัย2วัย3ในส่วนวัย5นะครับมี5วัยนะครับระยะเวลาก็ประมาณ21วัน ในส่วนของไหมเนี่ยไหม 20,000 ตัวเนี่ยครับ 20,000 ตัวตัวเล็กๆเนี่ย 20,000 ตัวเนี่ยกินใบหม่อนโดยเฉพาะใบเนี่ยประมาณ500กิโลนะครับ ในส่วนนี้ก็คือระยะหนอนไหมนะครับต่อจากระยะหนอนไหมหลังจากไหมสุกแล้วนะครับเราก็จะนำไปเข้าจ่อนะครับอันนี้คือจ่อของ นะครับคือที่ทำรังของตัวไหม ไหมก็จะทำรังนะครับไหมก็จะสุกแล้วก็จะชักใยล้อมรอบตัวเองแล้วก็เป็นรัง หลังจากเป็นรังแล้วนะครับถ้าเราผ่าข้างรังข้างในดูนะครับ เราก็จะพบ ดักแด้นะครับนี่ครับ อันนี้ดักแด้นะครับที่ผ่ามานี่ครับยังมีชีวิตอยู่นะครับในส่วนนี้ครับ หลังจากไหมทำรังได้5วันเราก็จะนำไหมไปสาว เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่นำไปสาวเสร็จ ในวันที่12ไหมก็จะฟักมาเป็นตัวผีเสื้อนะครับนี่ครับ1ลังนี่นะครับ1ลังนี่ครับนี่ครับความยาวของ1ลังนี่ประมาณ 1,000 เมตรนะครับหรือ1กิโลนะครับของไหมที่ปรับปรุงพันธุ์ของบริษัทนะครับ นะครับอันนี้ครับ ครับ ถ้าเราต้องการนำไปผลิตไข่ไหมนะครับบริษัทเราก็จะผ่าแล้วก็แยกเพศผู้เพศเมียนะครับ ตัวเล็กนี่ก็จะเป็นตัวผู้นะครับจะมีสัญลักษณ์ทางเพศอยู่ สามัญ ดูถ้าตัวเมียก็จะเป็นรูปตัว X นะครับถ้าจะมองเห็น ส่วนตัวผู้ก็จะเป็นจุด จะมีจุดเลยครับเราแยกแต่ถ้าโดยธรรมชาติแล้ว ไหมก็ในวันที่12ของในระยะของผีเสื้อเนี่ยครับวันที่12ของระยะของรังไหมเนี่ยก็จะเจาะออกมานะครับ หลังจากเจาะเสร็จแล้ว ไหมก็จะผสมพันธุ์ทันทีเลยนะครับในส่วนนี้ครับ ผสมพันธุ์หลังจากผสมพันธุ์เสร็จตัวผู้ก็จะตายนะครับตัวเมียก็จะวางไข่จะเห็นว่าเนี่ยครับที่วางไข่นะครับปกติเราจะจัดสถานที่ให้วางไข่แต่นี่เราทำให้เห็นว่าไหม เนี่ย จะสังเกตง่ายๆก็คือว่าตัวเมียจะตัวใหญ่จะมีไข่อยู่เต็มท้องตัวผู้ ผสมพันธุ์เพื่อรับน้ำเชื้อหลังจากที่เราสาวแล้วเราก็จะได้ไหมดิบขึ้นมาครับอันนี้คือไหมเปลือกนอกนะครับ เรียกภาษาอีสานเรียกว่าไหมลืบนะครับอันนี้ไหมเปลือกใน ไหมเขาเรียกว่าไหมน้อยหลังจากได้ไหมแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอามานำมาฟอกนะครับฟอกเสร็จก็จะได้ ฟอกก็จะได้นิ่มนะครับในส่วนนี้ก็จะแข็งนะครับนี่ก็ ไหมฟอกเสร็จแล้วเราก็จะมา ย้อมสีธรรมชาตินะครับตามที่เราจะพาไปดูการย้อมสีธรรมชาติครับ
ครับคุณยายตอนนี้คุณยายกำลังทำอะไรอยู่ครับ
เปียฝ้ายฝ้ายพังฝ้ายพัง
ตัวนี้เอาไปทำอะไรต่อฮะ
เอาไปย้อม ไปย้อมแล้วก็ไปทอ เป็นผ้า
ครับนี่คือขั้นตอนนะครับคือการย้อมสีธรรมชาติโดยขบวนการ ใช้ วัสดุก็คือต้นไม้แก่นเขนะครับ มีใบตองนะครับใบตองก็จะให้สีออกสีเขียวอย่างนี้ครับนะครับกระบวนการย้อมสีธรรมชาติในส่วนนี้อันนี้คำแสดนะครับคำแสดคำสร้อยนะครับ เราก็จะเห็นหลังจากย้อมเสร็จแล้วก็จะ ได้เส้นไหมนะครับ เส้นไหมดูวิธีการครับ นี่ อันนี้ขั้นแรกของ แล้วหลังจากนี้จะไป เข้ามอง
ย้อม
ย้อมนะ
ครับกรองเอาน้ำสีตัวนี้
ครับน้ำสีนะครับ นี่ อันนี้กรองแล้วหรือยังครับเนี่ย ปกติเราจะต้องกรองเศษ วัสดุที่นั่นออกก่อน พอน้ำใสเสร็จแล้วเราก็จึงจะทำการย้อมต่อไปเลยครับ นะครับคือได้เสร็จแล้วพอฟอกแล้วเสร็จแล้วก็จะมา หมุนเนี่ยครับใส่เข้าหลอด
อ๋อ
เขายังไม่ได้ทำนะ
อืมแล้วก็
คือเอาที่ฟอกอ่ะผมจะนำมาสู่ในกระบวนการการเตรียมเส้นยืนหรือสาวเส้นยืนนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ ในส่วนของทางเส้นยืนนะครับเราก็จะมาร้อยฟันหวีนะครับนี่หลังจากร้อยฟันหวีแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาขั้นตอนนี้เขาเรียกอะไรครับ
การม้วนครับผม
การม้วนครับ หลังจากทอผ้าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการถ้าเกิดเป็นผ้าพื้นนะเราก็จะมีการพิมพ์ผ้าอย่างเป็นเสื้อนะครับเราก็จะพิมพ์อย่างเนี้ยเราพิมพ์คำว่าหมู่บ้านอีสานนะครับ จะบอกลักษณะของเรือนแต่ละเรือนนะครับ ในส่วนนี้ในวิธีการพิมพ์นะครับก็จะดูได้ตามนี้นะครับ ครับ เรา ในการท่องเที่ยวของเราเราก็ ท่านผู้ท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะ พิมพ์ผ้าได้ ด้วยตนเองนะครับเป็นผ้าเช็ดหน้านี่ผ้าเช็ดหน้า นะครับ ครับ
เคย
ครับนี่ครับผลิตภัณฑ์ที่พิมพ์เสร็จแล้วนะครับนะจากเสื้อนะครับจากเสื้อได้มาก็นี่อันนี้ผ้ากันเปื้อนนะครับ พิมพ์ด้วยตัวอักษรธรรมของอีสานนะครับ ไล่มาทางนี้ เราก็จะมีกระเป๋านะครับกระเป๋า ด้านนี้ครับ ก็จะเป็นกระเป๋า รูปของบุญหลายบุญล้นนะครับ ในส่วนนี้ต่อไปนี่ เราก็จะมีในส่วนของ กางเกงเรนะครับกางเกงเล นะครับหลากหลายสีสัน พิมพ์แล้วก็จะมีชื่อจิมทอมสันฟาร์มนะครับกางเกงเลนะครับ
Let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back?
เทศบาลเมืองหัวหิน สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ บริษัทปตทจำกัดมหาชน โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลหัวหินรีสอร์ทเพื่อจัดงานหัวหิน International Film Festival 2012 ขึ้น ในระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 มกราคม พุทธศักราช 2555 โดยมีสถานที่จัดงานหลักได้แก่ โรงแรม Intercontinental หัวหินรีสอร์ท เซ็นทรัลพาร์ค วิกหัวหิน และโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ในงาน Gala Opening Night ณ โรงแรม Intercontinental หัวหินรีสอร์ท คืนวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2555 จะมีดาราจากนานาชาติและไทย มาเดินพรมแดงบนชายทะเลหัวหินกันอย่างคับคั่ง ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์หัวหิน จะมีการฉายภาพยนตร์จากนานาชาติ รวมทั้งภาพยนตร์ไทยกว่า 40 เรื่อง และยังมีภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของประเทศต่างๆ ในอาเซียนทุกประเทศ รวมทั้งจะมีการฉายภาพยนตร์ Retrospective ในอดีตเรื่องต่างๆ ของครูเล็กภัทราวดีมีชูทน นักแสดงผู้มากฝีมือณวิกหัวหิน ซึ่งที่วิกหัวหินนั้นจะมีการจัดสัมมนาในหัวข้อ ASEAN Movie for the ASEAN Community และยังมี DIY Movie Workshop ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป สมัครมาเรียนสร้างหนังให้เป็นใน 2 วัน กับ 3 ผู้กำกับชื่อดังได้แก่ คุณโขมก้องเกียรติจากชัยยา คุณโต้งจากกวนมึนโฮ และคุณมะเดี่ยวจากรักแห่งสยาม ส่วนที่ Centennial Park จะถูกจัดให้เป็นที่ที่มีการแสดงดนตรี พร้อมมีการฉายหนังเก่าย้อนยุค สมัยมิตรเพชรา สมบัติพิสมัย เพื่อสร้างความคึกคักให้กับหัวหินตลอด 4 วัน เทศกาลภาพยนตร์ หัวหิน International Film Festival 2012 นี้ เกิดขึ้นได้ด้วยการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรี คุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ ประธานที่ปรึกษาสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติ และกรุณาให้เกียรติเป็นประธานอำนวยการจัดงานเทศกาลหัวหิน International Film Festival ในครั้งนี้
แหมน่าเสียดายจริงๆเลยนะคะ วันนี้เวลาของรายการ Asia Morning หมดแล้ว แต่ว่าเจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครพลาดไปอยากกลับไปดูย้อนหลังแน่นอนไปดูได้เลยนะคะใน YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกับเราได้ใหม่กับรายการ Asia Morning สัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ฉันคนหนึ่ง ที่เคยมีความฝัน และฉันหวัง